สวัสดีครับโซคิวแต่ดีครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยวต่อเดินพัฒนา คันใหม่ครับ นี่ครับ อันนี้กำลังยกกับลกยกระดับระดับคออยู่ครับ ยกระดับคอ
บอกงี้ดิอันนี้ลงไปเกี่ยวแล้วแต่ยังไม่พอใจ
คันนี้ลงลงไปเกี่ยวแล้วยังไม่พอใจครับ ยังไม่คล่องครับ
ยังไม่คล่องเต็มที่
ยังไม่คล่องเต็มที่ครับ อันนี้ก็ W ใหม่ครับ W ใหม่
ไม่มาแก้ไขให้มันคล่องให้มัน
ก็ทำใหม่ให้รถคล่องกว่าเดิมครับ เอาไปลงงานแล้วรถ ไม่งอแงครับงอแงรถงอแง ไม่คล่องเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ทำให้เกี่ยวได้เลยครับ ทำให้เกี่ยวได้เลย นี่คุณพ่อทำคนเดียวเลยครับ นี่พ่อทำคนเดียวเลย เอาแม่แรงยกเลยครับ
ดูก่อน ดูหนวดก่อน หนวดเป็นดินไหม ลงอีกหน่อย
ปั๊มยังไม่มาครับปั๊มเอาปั๊มไปเช็คครับ
แค่นี้ละ
นี่เอาแม่แรงยกคอคอคอขึ้นครับ
เรียบร้อยแล้วตั้ง ให้นั่นละ นี่ระดับเกี่ยวอยู่ขนาดเนี้ยตั้งปลา
อ๋อดับเกี่ยว
สายพาน
กระตึงไต่ฟางครับ เอาแม่แรง ยกขึ้นยกลงก็เอา ตึงไต่ปานนิดหน่อยครับไต่ปานตึงครับ คุณพ่อไป คุณพ่อเก่งมากเลยครับทำคนเดียวเลย ใบมีดเป็นของอะไรใบมีด
ตอนนี้ มีเจอะไรไม่รู้
เจ
อืมมีเปลี่ยนใหม่
อ๋อมันเหมือนแมงป่องนะ
นั่นแหละ
สีน้ำตาล แต่ปานคอตึงมากเลยครับ นี่แต่ปานคอ เกี่ยวเลยครับ นี่อย่าอย่าเอามือไปจับนี่ครับคมครับ ใบมีดนี่คมมากเลยครับ เกี่ยวดัน ปั๊มตอดออกครับเอาไปเช็คครับ ไต่ไฟตุงนังเลยครับไต่ไฟ นี่ครับไต่ไฟตุงนังเลยครับ เอาปั๊มไปเช็คนิดหน่อยครับ ปั๊มยังไม่มาถึงครับ
ผมยังไม่พอใจ
ระบบยังไม่พอใจครับ ทำใหม่ครับทำใหม่
จวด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 เลย
ในหมู่บ้านก็เปิดเพลงครับในหมู่บ้านหมู่บ้านเปิดเพลง ดังลั่นเลยครับ ยามพัดลมพัดลมมอเตอร์ เตียงเตียงเตียงเครื่องก็นิ่มครับตอนลงเกี่ยวครับเตียงเครื่องนิ่มมากเลย เทโบก็ชัดแจ๋วครับเทโบชัดแจ๋วมากเลย เทโบเตียงหวานมากเลยครับตอนลงเกี่ยว ลงครั้งแรกธรรมดาครับก็ ไม่ได้เช็คอะไรมากครับต้อง ไปเกี่ยวให้เจ้าของนาเลย รีบไม่ รีบรีบไปเกี่ยวให้เจ้าของนาครับเพราะ ลืมลืมลืมเช็คเช็คระบบครับ เช็คระบบให้ ตรงที่อ่ะ ให้เกี่ยวได้เลย หม้อน้ำเช็คแล้วหม้อน้ำ ครับว่า หายไปไหนแล้ว หม้อน้ำยังไม่เช็คครับหม้อน้ำ น้ำมันเดินนะครับน้ำมันเดินเต็มสายเลยครับ แกเดินไปไหนไม่รู้ครับพ่อครับเดินไปไหนไม่รู้ครับ เดินไปหาลูกน้องหรือเปล่า เจียวแล้วหม้ออันนี้เป็นเตาลอย เตาลอยครับ อืมอืม แต่ก่อนตอนนี้มันรั่วครับรั่ว น้ำออกครับ น้ำมันไหลเยอะมากครับน้ำมัน โอเคครับ โอเค แต่ปานตู้ก็ตึงครับ แต่ปานตู้ นี่แต่ปาน ปานคอ แต่ปานตู้ เจ้าครับ ยกระดับ ระดับขึ้นไปอีกครับ นี่ครับ น็อต น็อตก็เต็มครับ น็อต นี่น็อตเต็มเนี่ยครับ นี่น็อตคอครับ น็อตคอ เชียวแล้ว ใบแตกก็ ใบแตกก็ดีครับ ตรงล่างก็วิ่งดีมากครับตรงล่าง ไม่ต้องไอ ตกแต่งนิดหน่อยครับก็เกี่ยวได้ ถังลมก็ เติมใหม่ครับเติมมาใหม่ถังลม ถังลมเติมมาใหม่ครับ ตรงล่างก็ กว้างมากเลยตรงล่างกว้าง รูเวลเลอร์มีสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดลูกครับสิบเอ็ดลูกรูเวลเลอร์ รูเวลเลอร์มีสิบเอ็ดลูก นี่ครับ แม่แรงก็ยกได้สองตันกว่าครับ แม่แรงยกได้สองตัน นี่ครับ เพเทคครับ นี่เป็นหลักครับหลักเดี๋ยวพาไปดูดักหลักครับ นี่ครับหลัก หลักตีตีเข้าครับ ตีเข้าไปลึกมากเลย นี่โรลเลอร์ครับโรลเลอร์ตื้อมาใหม่ครับ นี่ คันนี้ยังไม่ทาสีครับยังไม่ติดสติ๊กเกอร์ครับ ติดสติ๊กเกอร์ที่หลังครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆครับ นี่ครับ เจียวครับ ตอนลงเกี่ยวหม้อน้ำร้อนมากเลยครับหม้อน้ำร้อนมากเลย ร้อน หม้อน้ำเดือดครับหม้อน้ำเดือด ก็เอามาเช็คที่บ้านครับ เช็คให้มันไอ เกี่ยวได้เลยครับ เกี่ยวได้ก่อนก็ แก้ที่หลังครับ แก้ระบบรถเกี่ยวที่หลัง เครื่องเครื่องใช้ได้แล้วเครื่องใช้ได้แล้ว หมุนปกติแล้วครับเครื่อง ตอนลองครั้งตอนลองครั้งแรกก็ ขาดน้ำมันครับเครื่องขาดน้ำมันต้อง ต้องจูนครับจูนจูนระบบ ต้องไล่น้ำมันเข้ามา ในเครื่อง เป็นไรครับปงมังปงมังเลย
ไล YouTube นี้
อยู่ตูไม่หนีแล้วครับอยู่นี่แหละ นี่รัดไตปานคอก่อนนะ รัดไตปานคอก่อน ให้ดูลูกน้องครับ ตุ่มยาวครับ ลูกน้องนั่งทำอะไรไม่รู้ครับ
ราคา
เราไต่ปานให้ตึงครับ ไต่ปานนะ ไต่ปานคอ
ว้าไอ้ยูทูบไม่อาบน้ำเหรอ
อาบแล้ว
จริงเหรอ
ไต่ปานยาวมากเลยครับไต่ปานคอยาวมากเลย แต่ก็ ดังนิดหน่อยครับ
ไหน โชว์ไหน
ดังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่แต่ ยังรัดครับรัด รัดน็อตอยู่ครับ แต่ครับแต่ เป็นตัวอะไรเนี่ย
อืม
ที่กำลังรัดอยู่อะ
นี่ปันหน้า
เตะปันหน้า
ปันคอด้วย
ปันคอ ลูกเตะปันหน้าครับ
โอ้ย
ได้ได้แล้ว
ไม่ต้องลื่นไหม
นะก็ดูคลิปหน้าครับ
ครับ
คลิปนี้ต้องลาไปทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ
ฝากตับตะไคร้ กดติดตามให้คิวแสนดีด้วยครับ
ครับ